เด่นสิบหน่วยบน สูตรที่สอง งวดที่แล้วก็เข้านะสูตรนี้ ใครที่ติดตามอยู่ก็ มาดูกันได้ครับ แล้วก็ ขอเวลาสิบนาทีดูคลิปให้จบดูโฆษณา กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วนี่ บ่นนะไอ้รอตั้งนาน มาดูเลขดับตัวเดียวตั้งสิบนาที มันมีประโยชน์มากครับ อย่างน้อยงวดที่แล้วไอ้สูตรนั้นมันก็ยังดับ ดับต่อนะดับทั้งสามหลักเลยใช่ไหม เลขดับนะ หรือว่าดับหลักหน่วยนะ มีประโยชน์มากครับ เดินสิบหน่วยสูตรที่สอง แต่ ดูไว้แล้วก็ อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นแค่เพียงสูตรคำนวณนะ มันมาแล้วมันก็ผิด มันผิดแล้วมันก็มาได้ อย่ามาทุ่มเทกับมันนะจำใส่ สมองไว้ด้วยครับ สิ่งที่เห็นมันจะไม่เป็นต่อ หรือมันจะเป็นไปต่อไม่มีใครรู้หรอกครับ มีหลายคน ลังเล ยึกยักยึกยัก ไม่เอามันเข้ามาตลอดพอเข้า พอเอาปุ๊บนี่มันจะไม่เข้านะครับ สูตรที่โพสต์ย้อน ให้ดูนี่ก็เดินดีอยู่ตลอด แล้วก็ถ้ามันหลุดก็คือมันจะหลุดเลยนะมันไม่บอกล่วงหน้านะครับ ศูนย์กับหกครับออกศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวไปปิดประตูแป๊บครับลมมันตีประตูแล้วไม่มีสมาธิ ดูไปก่อนนะครับ ทำจิตใจให้สงบ ดูแบบสบายๆครับ อาจารย์โพสต์ให้แล้วแล้วก็เดี๋ยวมาเลือกกันทีหลัง คนที่รู้มาก รู้ไม่จริงก็สรุปกันไปก่อนครับ งวดที่สาม แปดกับสี่ออกเก้าสี่ งวดที่สี่ สามกับเก้า ออกหกสาม มาสาม งวดที่ห้า หนึ่งกับเจ็ด ออกแปดเจ็ด มาเจ็ดนะครับ งวดที่หก หนึ่งกับเจ็ด ออกสองเจ็ด เดี๋ยวอาจารย์มีดีมาโชว์ให้ดูครับ นี่เป็นผลงานในห้อง วี ไอ พี นะครับ ที่อาจารย์ฟันธง แต้มเจ็ดนะเจ็ดร้อยหนึ่งงวดเดินต่อนะ งวดที่ผ่านมานี่ให้เจ็ดแต้มเลย อันนี้ก็ สงสารเจ้ามือนะชื่อสูตรนะครับ มีหกหนึ่ง นี่หลักสิบ ชื่อห้องพิเศษนะ อันนี้ช่างใจหน่วยล่าง วันที่เจ็ดครับสองกับแปด ออกแปดแปด เป็นการสรุปน้อยชุดนะครับ มันไม่เข้าทุกงวดหรอกนะแต่ถ้ามันเข้าแล้วมันคุ้มค่า ไอ้คนที่คิดว่าจะได้ทุกงวดนะเมินนะครับไปเอาที่ กองสลากนู่น ไปปูเสื่อนอนหน้ากองสลากแล้วก็ จะได้ทุกงวดมั้งเดี๋ยวเจ้าที่มาฝันเข้าฝันนะ เด่นเก้ากับห้าออกศูนย์เก้า วันที่เก้า สองกับแปดออกห้าสอง วันที่สิบ สามกับเก้าออกเก้าสอง เดี๋ยวจะโพสต์สูตรทุกสูตรที่มันเดินดีอยู่นะ แต่ก็อย่าด่วนใจร้อนสรุปเอง หรือจะสรุปเองไปก่อนถ้ารู้มากรู้ดีคิดว่ารู้จริง ไม่มีใครว่าครับ แต่ขอย้ำว่า บางสูตรที่เห็นว่ามันเดินดีนะที่ยักยักยึกยึก กะจะทุ่มสุดตัว อย่านะครับอย่าคิดอะไรโง่ๆแบบนี้ เหมือนกับกระโดดเข้ากองไฟนะ อย่าทำครับเห็นหลายคนบอก ดูอยู่ดูอยู่ เดี๋ยวเถอะครับพอเอาจริงนี่ ตาเหลือกหน้าซีดเลยนะครับค่อยๆครับใจเย็นๆดวงคุณยังไม่มีคุณอย่าปลีผลาม วันที่สิบสองครับสองกับแปดออกสองสี่ เตือนด้วยความหวังดี ตอนที่ให้ก็ไม่เอาตอนที่เอาก็ไม่มา ดวงคุณ วันที่สิบสามเด่นห้ากับหนึ่ง ออกห้าสอง มาห้าครับ สิบสี่หกกับสองออกหกห้า มาหก มาหลักสิบนะ วันที่สิบห้าศูนย์กับหกออกห้าหก บางคน เป็นสมาชิกแล้วไปดูหลายช่อง แล้วทีนี้เลขมันตีกัน ดันไม่เอาที่ให้ชุดเดียวก็มีนะครับ ดวงไม่มี วาสนา มองไม่ ทะลุ แค่ชุดเดียวบางทีไม่เอาเลยนะ สี่กับศูนย์ออกสี่หก วันที่สิบเจ็ด สองกับแปดออกเจ็ดแปด มาแปดนะ ในงวดที่แล้วเนี่ยสามกับเก้านะครับเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับ ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยว่าเห็นไหม มันนี่ออกเก้าหกนะ งวดต่อไปครับ คืองวดวันที่ สิบหกพยหกแปดนะครับ สิบหน่วยบนหกกับสอง ดูไปก่อนนะครับ อย่าตื่นเต้นอย่าโลภมาก อาจจะไม่มาต่อ ก็เตือน มันมาหลายงวดตอนที่มันมาดันไม่เอาไม่จับ จะมาจับเอาตอนนี้ระวังนะครับ ดูสูตรอื่นก่อนด้วยนะครับ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะกองสลาก ยังมีอีกหลายวัน ก็ดูกันไปก่อนนี่คือสูตรที่สองเด่นสิบหน่วยบน สูตรที่หนึ่งได้ตัวไหนครับคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยชอบหรือไม่ สูตรนี้หกกับสอง มีคอมเมนต์บอกว่าเออโพสต์ หลายคลิปก็ได้สิบตัว เองนั่นแหละ ปากหมานมากๆเลยครับคุณ รู้สึกว่าอาจารย์บล็อกไปแล้วนะหรือว่ายังเสนอหน้าอยู่ก็ไม่รู้ คอมเมนต์สร้างสรรค์หน่อยครับ ให้อ่านแล้วได้มีกำลังใจ ซึ่งกันและกันเนาะ ขอสิบนาทีครับดูคลิปดูโฆษณาบ้าง ถ้ามันยาวไปก็ปิดทิ้งก็ได้ครับแล้วก็มาดูใหม่ หกกับสองครับสูตรที่หนึ่งได้ตัวไหน แล้วคิดยังไงบ้างดูแล้วนะ ดูคลิปแล้วคิดยังไงบ้าง คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวอาจารย์จะมีสูตรเด็ดๆมาให้พิจารณา สรุปอาจจะเหลือน้อยชุดกว่า โอเคครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับกดแชร์ออกไปด้วย